สวัสดีครับผมอาร์ SiiKA Photo นะครับคลิปนี้นะฮะก็จะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการจัดองค์ประกอบภาพนะฮะซึ่ง ที่จริงเคยสอนเป็นหนึ่งคลิปแล้ว จุดตัด9ช่องนะฮะนั่นก็เป็นหนึ่งในนั้นคลิปนี้นะฮะจะเพิ่มมาอีก8แบบนะผม แยกการจัดองค์ประกอบภาพเป็น9แบบแล้วกันนะฮะ ดูอย่างแรกนะฮะอย่างแรกเนี่ยก็คือจุดตัด9ช่องนะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคลิปที่แล้วนะ กดเข้าไปดูนะฮะเดี๋ยวผมจะ เอาลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วกันนะฮะ จะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะฮะมาดูภาพ อันนี้เป็นภาพแรกนะฮะ จะเห็นว่าหน้าตัวแบบเนี่ยจะ อยู่ที่จุดตัด9ช่องพอดีนะฮะจุดตัด9ช่องก็คือเส้น4เส้นที่มัน ลากมาชนกันนะฮะแล้วก็เกิด4จุด ตรงภาพนะฮะนี่ก็ หน้าแบบเนี่ยจะอยู่จุดตัด9ช่องพอดีนะฮะ ภาพนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ภาพหนึ่งแล้วกันภาพนี้ก็อยู่จุดตัด9ช่องเหมือนกันแต่ว่าจะคนละจุดจากเมื่อกี้นะฮะ ตรงนี้นะฮะสำหรับจุดตัด9ช่องนะถ้าใครอยากดูละเอียดก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะที่เคยทำไว้นะ อันที่2นะฮะจะเป็นกฎ3ส่วนกฎ3ส่วนเนี่ย ไม่ค่อยนิยมใช้ถ่าย ภาพบุคคลสักเท่าไหร่นะไม่ค่อยนิยมถ่ายคนแต่จะเอาไปถ่ายวิวกันซะมากกว่านะกฎ3ส่วนคืออะไรนะกฎ3ส่วนคือเราจะแบ่งภาพ เป็น3ส่วนตามแนวนอน ใครจะแบ่งตามแนวตั้งก็แล้วแต่นะแต่ว่าเขาไม่นิยมกันไม่นิยมถ่าย ไม่นิยมใช้กฎนี้แนวตั้งนะฮะก็ใช้กฎนี้แนวนอน ลองดูภาพนี้กันนะ ก็แบ่งออกมาเป็น3ส่วนนะฮะก็คือ มันจะมีท้องฟ้าเป็น2ส่วนนะฮะแล้วก็ทะเล1ส่วน อีกภาพหนึ่ง ทะเลเป็น2ส่วนนะฮะแล้วก็ฟ้า1ส่วน กฎ3ส่วนเนี่ยเขาจะ แบ่งกันเป็น2กับ1นะฮะเป็น อันใดอันหนึ่ง2แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็น1นะไม่ว่าจะเป็นจะพื้น2แล้วก็ฟ้า1หรือว่าฟ้า2พื้น1นะฮะ โดย ใช้เส้นขอบฟ้าเป็นตัววัด ต่อมานะ3ก็คือ balance balance ก็คือภาพที่มัน มีขวาและซ้ายหรือว่าบนและล่างเท่ากันเราจะแบ่งภาพเป็น ครึ่งครึ่งครึ่งอ่ะเราจะแบ่งภาพเป็น1 ต่อ 1แล้วก็ มาดูภาพนี้แล้วกัน ผมจะแบ่งภาพเป็นเส้นตรงนะเป็นครึ่งครึ่งจะเห็นว่า ด้านซ้ายกับด้านขวาจะมีองค์ประกอบที่เท่ากันนะ อีกภาพหนึ่งแล้วกัน ภาพนี้ก็เหมือนกันนะแบ่งครึ่งครึ่งเลย จะเห็นว่าด้านซ้ายกับด้านขวานะจะ มีองค์ประกอบที่มันเหมือนกันแล้วก็ เท่ากันทั้งซ้ายขวา ภาพนี้ก็เหมือนกันนะฮะ ต่อมาข้อที่4นะฮะจะเป็นเส้นนำสายตา เส้นนำสายตาเนี่ย มาดูภาพประกอบแล้วกันนะฮะ อันนี้จะเป็นแบบง่ายก็คือจะมีเส้นที่มันเห็นชัดเจนพวกเส้นวัตถุเส้นตึกอะไรทั้งหลายนะมาดูภาพนี้แล้วกันนะ เส้นที่เห็นชัดเจนคือเส้นขอบกำแพง เส้นขอบกำแพงนะมี4เส้น นะครับพุ่งเข้าไป ตรงหน้าตัวแบบ อันนี้คือเส้นนำสายตานะ มาดูอีกสักภาพหนึ่งนะ ภาพนี้ เส้นจะเยอะหน่อยนะไม่ว่าจะเป็นเส้นโค้งจากสะพานนะเส้นตรงนี้ตรง หลังคา แล้วก็ เส้นตรงราวบันไดนะฮะก็พุ่งเข้าไปที่ตัวแบบหมดเลยนะฮะนี่คือเส้นนำสายตานะ หรือว่าภาพนี้ ก็เหมือนกันนะเส้นตึกนะสองฝั่งแล้วก็ ที่เห็นชัดๆก็คือผ้าคลุมนะฮะเป็นเส้นโค้งนะ แล้วก็เข้าไปที่หน้าตัวแบบเหมือนกัน อันนี้ก็คือเส้นนำสายตา ส่วนใหญ่เส้นนำสายตาที่ถ่ายกันนะก็พวก ที่เห็นได้ใช้ก็พวกถนน นะที่พุ่งเข้าไปแล้วก็จะ ปลายทางเป็นอะไรนะก็อันนั้นก็คือจุดเด่นนะถนนหรือว่ารางรถไฟ ประมาณนี้ เมื่อกี้เนี่ยเป็นเส้นนำสายตาใช่ไหมต่อมาเนี่ยมัน เป็นเส้นจากสายตาเป็นการมองนะเป็นเส้นที่มองไม่เห็น มา ดูภาพแล้วกันนะ ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้นะ ภาพนี้มีคนเดียวก็จริงนะแต่ว่ามันมีหน้าคนอยู่ นะสังเกตดูนะ จะมีภาพสีเขียวกับสีแดง จะเป็นหน้าคนแล้ว สายตาเนี่ยมันมองมาที่จุดเด่น ถ้าภาพนี้นะใครมองรูปแรกเนี่ย ก็จะมองมาที่จุดเด่นเลยแหละเพราะว่ามันวางอยู่จุดตัด9ช่องอยู่แล้วแต่ว่า ถ้าใครลองไปมองทางด้านซ้ายมือลองมามองที่ภาพ สุดท้ายก็จะถูกสายตาของรูปภาพนะพุ่งมาที่ตัวแบบอยู่ดีนะ สุดท้ายยังไงก็ต้องมองที่ตัวแบบนะ อันนี้คือเส้นนำสายตา อีกภาพหนึ่ง ภาพนี้จะเห็นชัดกว่านะก็คือ จุดเด่นของเรานะมันไม่ได้อยู่ที่ จุดตัด9ช่องเลยนะฮะ จุดเด่นของภาพนี้คืออะไร จุดเด่นของภาพนี้ก็คือ เจ้าบ่าว นะฮะสายตาจากเจ้าสาวนะมองมาที่เจ้าบ่าวแล้วก็ ญาติญาติ ทำให้ยังไงก็ต้องเข้าไปมองที่เจ้าบ่าวอยู่ดีนะฮะ การมองเนี่ยมัน ส่งผลต่อน้ำหนักภาพด้วยนะ มาดูยกตัวอย่างเช่นภาพนี้แล้วกัน ภาพนี้ นะ ภาพเนี่ยอยู่ทางด้านซ้ายมือ องค์ประกอบภาพทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วด้านขวาเนี่ยมันปล่อยโล่งนะฮะแล้วสายตายังมองออกไปทางด้านขวาอีก สายตายังมองออกไปทางด้านซ้ายอีกนะฮะทำให้ภาพนี้มันจะดูหนักไปทางด้านซ้ายนะด้านขวามันจะดู มันโล่งอ่ะมันรู้สึกเบาใน มันเบาในความรู้สึกอ่ะ ประมาณนี้ เรามาดูเทคภาพคล้ายๆกันแต่ว่า มันไม่ได้หนักไปทางใดทางหนึ่ง มาดูอีกภาพนี้ ภาพนี้ จะเห็นว่าคล้ายๆกับภาพเมื่อกี้นะ ตัวม้าสองตัวนะอยู่ทาง ด้านซ้ายเหมือนกันนะทิ้งน้ำหนัก ไปทางด้านซ้ายแล้วก็ตัวแบบกับม้าสีขาวเนี่ยก็ เยื้องๆไปทางด้านฝั่งซ้ายเหมือนกันแต่ว่า ตัวแบบกับม้ามองไปทางด้านขวา ตัวแบบกับม้ามองไปทางด้านขวานะก็ ทำให้ภาพ มันดูไม่หนักไปทางด้านซ้าย มันก็ ทำให้เหมือนมีอะไรสักอย่างทางด้านขวา ทำให้ภาพมัน balance กันหน่อยหนึ่ง ไม่หนักไปทางใดทางหนึ่งเหมือนภาพเมื่อกี้นี้นะฮะ อันนี้ก็เป็น มันเป็นน้ำหนักในความรู้สึกนะฮะ ต่อมานะข้อที่6จุดเด่นและจุดรองนะจุดเด่นและจุดรองเคยพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วแหละในคลิปจุดตัด9ช่องนะภาพนี้เคยเห็นกันแล้วแหละ จุดเด่นและจุดรอง ก็คือจะมี2อย่างใน มี2จุดเด่นในภาพนะก็คือ จุดเด่นก็คือเรืออันใหญ่ จุดรองเนี่ยจะเป็นเรืออันเล็ก ภาพลักษณะนี้จะใช้เหมือนแบบล้อกัน อย่างสมมติว่าผมถ่าย ลูกแอปเปิลทางด้านซ้ายมือกับ ลูกแอปเปิลที่ถูกกินแล้วทาง ด้านขวามือ มันจะล้อกันแต่ว่าจะมี2จุดเด่น อย่างเช่น อีกภาพหนึ่งก็คือภาพนี้นะฮะ คล้ายๆกัน จุดเด่น บางคนก็อาจจะมองที่ชิงช้าสวรรค์เลยหรือว่าบางคนอาจจะมามองที่ตัวแบบตัวเล็กๆตัวนี้นะฮะ แล้วถามว่าจุดเด่นคืออะไร อันนี้ จุดเด่นเนี่ย คือตัวแบบตัวเล็กนะฮะ แล้วก็มันจะส่งไป ตัวแบบเนี่ยถ้าแอคเนี่ยมันจะส่งไป ที่ชิงช้าสวรรค์มันชิงช้าสวรรค์เนี่ยก็กลายเป็นจุดรองไปนะฮะ ในภาพนี้ก็จะมีจุดเด่นอยู่2จุดมีจุดเด่นกับจุดรองนะฮะ ต่อมาข้อที่7นะฮะเป็นการกั้นกรอบ การกั้นกรอบนี่ภาพอาจจะมีให้ดูน้อยหน่อยแต่ว่า น่าจะเข้าใจง่ายหน่อย การกั้นกรอบก็คือ ดูภาพตัวอย่างแล้วกันนะภาพนี้นะ คือการจัดกรอบมีกรอบอยู่ในภาพ อย่างเช่นภาพนี้พอเรามองปุ๊บเราต้องมองเข้าไปในกรอบสี่เหลี่ยม จะไปเห็นอะไรอยู่ในสี่เหลี่ยมนะฮะ เป็นนี่คือการกั้นกรอบการกั้นกรอบก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ยจะถ่ายผ่านประตูหน้าต่างหรือว่าพวกพุ่มไม้ ประมาณนั้นลอดผ่านอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้มีขอบ สิ่งที่เราลอดผ่านด้วย นั่นคือการกั้นกรอบ ต่อมาข้อ8ความแตกต่าง ความแตกต่างเนี่ย มันได้หลายอย่างนะฮะ อันนี้ไม่ค่อยได้ถ่าย ลองดูภาพตัวอย่างก่อนแล้วกัน background ทั้งหมดเป็นสีเขียวนะฮะแล้วก็มี ผีเสื้อตัวหนึ่งที่เป็นสีขาวอยู่ในภาพโผล่ออกมา ก็กลายเป็น ผีเสื้อตัวนั้น สีขาวตรงนั้นอ่ะเป็นจุดเด่นของภาพทันที อธิบายชัดๆก็คือ เดี๋ยวลองดูภาพนี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวผมจะวาดอันนี้ขึ้นมานะฮะ คิดซะว่าไอ้ลูกกลมๆสีชมพูเนี่ยมันเป็นเก้าอี้ เป็นอัฒจันทร์ สนามกีฬาสักที่หนึ่งนะฮะ ประมาณนี้ แล้ว อยู่ๆก็มี เก้าอี้ สีเขียวโผล่ออกมาแบบนี้ สีเขียวตรงนั้นอ่ะมันก็จะกลายเป็นจุดเด่นทันทีเป็นจุดที่แตกต่างจากภาพทันทีนะฮะกลายเป็นจุดเด่นไม่ว่ามันจะอยู่ตรงนี้จะอยู่ที่จุดตัด9ช่องหรือว่าจะอยู่ที่มุมภาพแบบนี้ นะมันก็จะกลายเป็น จุดเด่นทันที คิดตามนะ หรือว่า จุดอันนี้เป็นสี จุดชมพูเนี่ยมันเป็นวงกลมหมดแล้วมันมี อยู่ๆมีอันนึงที่กลายเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้คือความแตกต่างนะฮะ ลอง คิดตามดูนะฮะ ต่อมาเนี่ยองค์ประกอบสุดท้ายนะที่จะพูดถึง ผมไม่เคยถ่ายได้นะ มารู้จักกับมันกัน มันคือสัดส่วนทอง เป็นสัดส่วนทองหรือว่าไอ้รูปขดหอยแบบนี้แหละ ถ้าใครเรียนศิลปะมาก็ คงจะรู้จักผ่านตามาบ้างนะฮะ สัดส่วนตรงนี้นะไม่ค่อยมีคนถ่ายกันสักเท่าไหร่นะแต่เขาว่าเป็นสัดส่วนที่ดีที่สุดของภาพ อาจ ไอ้ที่ไม่มีคนถ่ายเนี่ยอาจจะเพราะว่าถ่ายไม่ได้นะส่วนไอ้ภาพที่เห็นว่ามันลากๆเส้นเนี่ยอาจจะเป็นภาพที่ ถ่ายมาแล้วแล้วก็เอามาลากเส้นที่หลัง โดยไม่ได้คิด จัดองค์ประกอบตั้งแต่แรก แต่มันมีคนหนึ่งที่ เขาวางองค์ประกอบนี้แล้วก็ถ่ายออกมานะ ก็คือเบนจามินวอนวอง คนนี้เป็นช่างภาพ ระดับโลก คลิปนี้นะเขา วาง องค์ประกอบวางภาพในหัวอยู่แล้วว่าเขาจะถ่ายออกมาประมาณนี้นะฮะแล้วก็จับแบบวางตามที่เขา คิด ไว้ตั้งแต่แรกนะฮะเรามา ดูภาพเขากันนะฮะ เริ่มแรกเนี่ย ดูที่ปลายขดหอยนะฮะเริ่มแรกก็มี ลุงแก่ๆนะมองไปทางตามเส้นนะฮะตามเส้นแล้วก็มีมือไปตามเส้นลงมาเจอ คนสีฟ้าๆเนี่ยมองไปต่อนะฮะ ก็ มาตรงนี้ แล้วก็วนขึ้นไปข้างบนนะฮะวนขึ้นไปข้างบน รูปทรงของแต่ละคนท่าโพสของแต่ละคน มันจะโค้งๆตามทรงอ่ะแล้วก็มาหยุดที่ จุดเด่นของเขานะก็เป็นคนเสื้อดำตรงนี้ เนี่ยคือสัดส่วนทอง ซึ่ง ไม่ค่อยมีใครถ่ายกันสักเท่าไหร่เพราะว่ามันถ่ายยาก โอเคสำหรับใครที่อยากไปดูนะก็เอาชื่อนี้ไป search เลย วอนวองเนี่ย channel เขาแล้วก็ พิมพ์ชื่อคลิปตามเลยก็ได้ โอเคทั้งหมดนี้ก็คือ องค์ประกอบ ทั้ง9การจัดองค์ประกอบนะฮะทั้ง9แบบที่จริงมันมีอีกแหละมันมีเพิ่มอีกแต่ว่า มันก็ จะยากกว่าไอสัดส่วนทองซะอีกนะฮะ เอาเป็นว่า ฝึก ใช้กันประมาณนี้ประมาณ8ประมาณ9อย่างเนี่ยฝึกใช้กันหลักๆเนี่ยที่ก็ใช้กันก็คือจุดตัด9ช่องเนี่ยแหละนะครับแต่ว่า ส่วนอื่นๆก็รู้เพิ่มเติมเอาไว้นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ